เจอปลาตัวแรกแล้วครับผมมีไซส์ น่าจะเป็นชักเกอร์หรือเปล่า ดึงแรงมาก น่าจะเป็นปลาชักเกอร์แหละครับผมถ้าดึงแบบนี้ไม่ใช่ปลา ชักเกอร์เนี่ยเดี๋ยวก็จะจับเอาไปกินด้วย โอ้โหดึงแรงมากครับผม อุ้ยไม่ใช่ชักเกอร์ปลาดุก ดุกใหญ่ ครับ ทุกคนปลาดุกตัวใหญ่ป้านมาได้ไงนี่ โอ้โหปลา โอ้ปลาดุกตัวใหญ่ครับ โอ้โหทุกคน ดุกตัวใหญ่ ดุกธรรมชาติด้วยนะครับผมเนี่ย ยอดสุดยอด